ตอนรับตรุษจีนปีหกเก้า
ขอบอกบุญหนุนสถิตลูกนิมิต คือเครื่องหมาย
ขอเชิญร่วมงานผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิตอุโบสถลายกะลาช่อฟ้าเงินยวงณวัดทุ่งตาแก้วตำบลนาหูกวางอำเภอทับสแกจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึง ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ภายในงานร่วมทำบุญผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิตอุโบสถลายกะลาช่อฟ้าเงินยวงไหว้พระขอพรถวายสังฆทานทำบุญประจำเดือนปีเกิดเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตพบการออกร้านค้าจำหน่ายสินค้าราคาถูกของกินของใช้ของฝากมากมายอาหารอร่อยนานาชนิดออกร้านเต็มพื้นที่สนุกกับสวนสนุกงานวัดทุกคืนชมคอนเสิร์ตรำวงสตริงดังตลอดงาน สิบสี่ กุมภาพันธ์สนุกสนานมันกับนินทองแท้คอมโบ สิบห้า กุมภาพันธ์ชมคอนเสิร์ตเต็มวงสุดมันกับวงไม้เลื้อยแบน
พาผัวมาด้วยไหมครับ มีแฟนยังงับจะขย่ำขย่ำถ้าน้องมาเป็นแฟนพี่จะเลี้ยงดูอย่างดีให้จำมั่มจำมั่มพาน้องล้อสำเภาในห้องของเราตั้งแต่เช้ายันค่ำมีใจแค่ส่งยิ้มมาโยกซ้ายโยกขวาจะเข้าหนึ่งสองสาม
สิบหก กุมภาพันธ์ร่วมสนุกกับรำวงชาวไร่น้องพึ่งบึงสามพันดำรงวงทอง
กลิ่นฟางน้องนางว่ามันเจือนไป สาบควายสายใจลืมได้ลงคอ
สิบเจ็ด กุมภาพันธ์สนุกสนานรื่นเริงกับรำวงไพอาร์ต
เพียงอีบังปะละนองเย็นตลอดไปถึงลำไส้ ใจเจ้าแข็งแรงแรงเพียงไรขอให้หัวใจจอดแออ่อนแอ
สิบแปด กุมภาพันธ์ชมละครพม่ากับวงชิดปันเว
Akirata
สิบเก้า กุมภาพันธ์ชมคอนเสิร์ตเต็มโชว์เต็มรูปแบบกับดูโอเม
เมาทุกขวดเจ็บปวดทุกเพลง อยู่ดีๆน้ำตาก็ไหลมาเองได้ ยิ่งดื่มยิ่งเหงายิ่งฟังยิ่งเศร้า
ยี่สิบ กุมภาพันธ์ชมคอนเสิร์ตเต็มวงกับมาลีหัวหน้า
ชอบบรรยากาศแห่งการได้รำเมรัยรวมวงกับเพื่อนรู้ใจจะหาสุขได้ไม่มีเปรียบปานเรือรถปลาดีน้ำแข็งโซดาคลาวอารมณ์พลาก็เปิดประตูสวรรค์ชั้นโซดาบันแห่งวันเมาเมา
ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ชมคอนเสิร์ตวาไรตี้กับโจโจอีทดาราช่องห้ารวมด้วยต้นหอมณัฐชยา
คืออาสราลงฟ้ากายตาพญาเพิ่นเข้าใจว่าโลกเป็นนานอย่างสารจะลงส วพันลาผู้ขาดังนินถึกลิ้นดาวจนว่าลืมเขา
ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ชมคอนเสิร์ตเต็มวงสุดมันกับวงกางเกง
เดือนพฤศจิกาลมหนาวพัดมาโบราณบอกมันคือลมร้าย มันทำให้ฉันเคว้งคว้างคิดถึงใครบางคน
ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ปิดท้ายงานสนุกสนานมันกับรำวงชาวบ้านออส โฟร์ เอส
เฮฮาฮาเสร็จจากงานนาแล้วเมื่อเวลาเย็นเย็นเป่าขลุ่ยแล้วพาเจ้าทุยเดินเล่นลมพัดเย็นเย็นมาเดินเล่นไปตามคณะ
พลาดไม่ได้เที่ยวงานผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิตอุโบสถลายกะลาช่อฟ้าเงินยวงณวัดทุ่งตาแก้วตำบลนาหูกวางอำเภอทับสแกจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ร่วมบุญจองมีดตัดหวายได้ที่พระอธิการสามารถอัตตปัญโยเจ้าอาวาสวัดทุ่งตาแก้ว ศูนย์ หก สอง สอง เก้า เจ็ด เก้า เก้า ห้า สาม ธนาคารธกสชื่อบัญชีวัดทุ่งตาแก้วเลขบัญชี ศูนย์ หก หนึ่ง สาม ห้า สาม สาม สี่ เจ็ด หนึ่ง หก สาม ตัดหวายในวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เวลา สิบห้า นาฬิกาจองร้านค้าได้ในวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ทีมงานยิ้มสยาม ศูนย์ แปด หก สาม เก้า สาม เก้า สอง หนึ่ง สาม ร่วมบุญอิ่มใจกำไรชีวิตด้วยกันนะครับ
ช่างเถอะคนงามขอปล่อยตามตามว่า